สบายดีพี่น้องสบายดีจ้าสบายดีพี่น้องมือสุขุสุคนมีนี่เอกากาพาน้องอนนลเขามาลินบ้านใหม่ครับพี่น้องก,ก่อนนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่หากทางยูวิทเอเด้ฝากเงินมาให้ลกูกเราไปสวยเรือเ<ห>นาะฝากเงินมาจำนวนหนึนน่งให้บอกุุงกัตริมิงไปสวยเรือคนทุกยาก เป็นบ่อยเอ่ยน้ำเนาะเป็นบ่อยผสมน้ำแล้วกับ่อให้บอกจำนวนกัคนอื่นต้องขอขอบคุณแม่ละลายเด้อขอให้แม่อย่ามันคนเย็นคอบเก็บจะได้ความใครเย็นมีเด้อปัตนาเช่นเดีก็ขอให้ได้เช่นนั้นนะแม่เด้อกัพอดีช่วงนี้ลูกกระวุนเนาะกับเพื่อนกระทำมาอยอะแต่ว่าลูกยุ่งกับบพวพะเด้อให้ลูกว่างก่อนแต่บัเป็นยังเด้อลูกกัพอดีว่างๆเนาะกัเฮาก็ได้รอ เงินเฮาก็ได้รอไม่กบพอดีเดี๋ยวทาไม่แต่ว่าสั่งไปแล้วอะไรพี่น้องคือบากุ้งเข้าไปเบิ่งแล้วมันบ่มีกะสั่งไปสองสามมือได้ก็พอดีเฮากะวางเนาะนก็เลยมืออื่นก็จีไป ไปซื้อมาหาก็มีอยู่มีคนว่าสุกพังอยู่มีสองครอบครัวที่เพิ่นบ่มีเพิ่นทุกข์ยากแต่กับบวงก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งตัวจริงกัเป็นมื้ออื่นเนาะเจะเป็นบนตัวจริงเนาะแม่นมื้อเอิญสองสามมืนขข่นเฮากัว่างพอดีเลยพี่น้องแม่เพิ่นกัถามอยู่เป็นห่วงอยู่ว่าคั่นเจ้าบ่ว่างกับ่เป็นหยังเด้อเพิ่นกัเป็นห่วงอยันเฮือนบ่แล้วแต่กับ่เป็นหออยังพอนนงพดีลูกว่างลูกก็สิไปเนาะกัได้บุญนำกันกัพอดีมื้อน,น,นี้กะพาน้องกนนน์มา ่างมาเล่นพี่น้องมุนเล่นรถอยู่หลังบ้านเนาะเปิดล <ะ S 1> เล่นอยู่พี่น้องใช้สมิง,งเก็บภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่เฮือนเฮากับน้องอนลลินลิน,ลน,นบ้านใหม่อยกได้ชิลแล้วละแหละอยากทีว่าเจ็ดสิบแปดสิบเนาะประมาณนะจิบจิตก็เช่นล่นกับอาเลยพี่น้องน้องชายน้องสาวก็เขำว่าเล่นนะมุนี้มาเล่นนำ้ำนองอนลก็เอารถทีบหน่อยมานั่ <laughs> ม กับรถอันจกรถเพื่อนลายขันอยู่นี่มาจกดินพี่น้องสายดีจ้าสบายดีบายดีน้องนูปกตินี่มาในดลกหญาช่วยแม่แลต่มือนี่อูงานพี่น้องมาเล่นรถนั่นแม่นพูนไปจากสบายดีน้องนนนสบายดี เอิเอไอเบนมาลินน้ำไปรหรืไปคนคนเอิเอไอเบนไปมาลินน้ำนองนุนนง่น,นไหนเด้อไอเบนเอ้ยไอเบนไปไอเบนกะขี่ายเด้อบัดน,น่องอ่นไปอยู่ละทมหาได้บัดมาสิละอายเพื่อนไอบัวฮานมาเล่นน,น้ำนองนุน่นด้านภูมิปุ่มปุ่นกาได้เสียหนา จากฝนตกพี่น้องงาแล้วก็ขึ้นเต็มทางหน้าบ้านขึ้นเต็มเลยใบยาคิ้วให้มันเป็ดเปนดนาบ้านเขาเต็มเลยพี่น้องใบยาคิ้วแม่นว่างๆยุ่มนี่ไวียกพอดีไลยทาไหมก็ทาไหมสม่ำเสมอพี่น้องพอดีสั่งกับคาเวียก์คากัน ผู้ดีช่ากสองสามคนนะผู้ดียุทธเม,ม่นไอ้สามิงหนะเปินคายเหิทยอนเนาะแม่นอะไรอย่างเงี้ยละกัอีกฉากคนหนึ่งนะเพิ่คนนาตา้องยลงเห็นตรงน้าเม่น <c oughs> ให้น้องนอนลินกับอาไปพี่นอ้องบึกกุ้งปันกะเสียงเงาสามิงกับชีเก็บภาพบรรยากาศอยู่บ้านเท่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบื่อหนำกัน อย่างที่ว่าแล้วพี่น้องสองเสม,มอนี่ก็ได้หยุดการสร้างบ้านไปมันลอดทาไหมพี่น้องสองเสม,มอนี่กาได้สั่งไปแล้วพี่น้องได้สั่งบนไปแล้วก็อรอท่าสั่งน้ำร่างบนกาต่างคนต่างคาเวียบไอจอมิงกาค่าเฮตุเทียนสั่งอีกคนบนกาฆ่าลมหาไใจหน้า ท้องสม,มือเลยกะพอดีเลยเมืออื่นกะกะสิไปกับเป๋ากุ้งอ่าไปช่วยเหลือขอบกรัวที่เ่นขาดเขินกะได้รอถ่ายแล้วมีน้องบ้านเฮาพอแล้วจากเถื่อทางด้านหลังรอถ่ายซาไปอีกบ้านเฮากะ จะเพิงไปได้จังชิลแล้วบัได้พาลูกมาเล่นอยู่ทางหางบ้านเลยบรสิพามาแหละกระตงกจะพาเพื่อนมาเล่นกองหินทีไรนะเอารถเอายางเพื่อนมาแต่ว่าเพื่อนลินทางนาแบนี้ดินอ่อนพี่น้องเพื่อนเอารถจกเพื่อนจกได้ก็เลยอยู่อยู่ทางนาเลยทีแรพี่น้องกันมาเบิ่งทางหลังบ้านเลยเฮาเชีมูลราคาหลังบ้านนี่แหละห้องครัวกับห้องน้ำเส็จแบบสำเร็จรูปแล้วเนาะ มีสองห้องนอนละกาหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงม,มันบอกเขาว่าถึกไหนี่ถึกแล้วกับบุบหุบ,บมกมหลัการที่คน,นว่าอย่างไรเนาะคือประมาณนี้เี่นสองห้องสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงก็หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำถือว่าครบเสร็จเยอยู่ในเงนหลังเดียวกันการท้งมดดไปเนาะเกือบแปดสิบเจ็ดิบแปดิบีเป็นของปลาหักทางเยอรมันของปาเกือบเกือบเป็นของป้าหมดเลย กต้องขอขอบคุณป้าลหลายๆเด้อกาเท่าจากักเนาะจะชี้ตอบแทนเพื่อนจังไงเพื่อนดีกับเมาแต่ต้นจนจบเลย,ยเแต่างเลยกะแทบสีทัท้งมืดเนาะเกือบสีทั้งมืดนะเ,ดนะเป็นของของป้าเ <c oughs> นาะการ่งจมือนีกนการรอทาเด้อป้าเด้อรอทาไมมการรอทาสางน้ำไหมรอทาไมมรอทาส,าง,สางเพื่อนดีพร้อมกันเลย ใช่ปรรกาศเขยาวทำงานก็คือว่นั่นแหละพอดียำเนี่เป็นหน้าผลก็เป็นยำไฮนี้กินให้นาเป็นกาต้องไปเห็ดให้นาเพ้นเนาะแต่ว่าแล้วกับพอดีจังว่ามัมีไม้เลยพี่น้องพอดีพอดีตรงเป๊ะกันเลยแต่ก็บ่ัเป็นยำมาณมือหนึ่งสองมือเขากานนาสิได้เห็ดเนาะกดโดยต่อแล้วตจะนี้เขากายซีได้โบกสิได้โบกไปบัดเดียวเลยมันกาสิประหยัดค่าใช้จ่ายไปดําเปนบัตรเดียวเลยเนาะแต่กับจะคอยเทพื้น ก็คือว่าเรือเวลาเติมเนาะประมาณ70-80%ประมาณนั้นพี่เนาะขอบคุณป้าแล้วก็พผีละลายเด้อที่ช่วยเหลือครอบครัวผีละลายเด้อขอบคุณแล้วขอบคุณเด้สามิงแนนขอบคุณละลายอกาขอขอบคุณแม่หักทางยูเอเอเด้อฝากเงินมาให้ลูกสวยเหลือที่ขอบคุณแม่ที่ไว้ใจลูกเนาะไว้ใจบอกรงกับสามิงให้เป็นสะพานบุญให้เนาะ ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อกาลูกกาเป็นมื่ออื่นเมือวางๆลูกกาชิบไปหาชิบชิบไปเบิ่งที่มีมีคนคนว่าสุพภาพนว่ามีมสองครอบครัวแต่กาชิบไปเบิ่งก่อนว่าเบิ่งตัวจริงและะ้วกาสิบถามว่าเป็นจังไดต้นปไปเสียบมาจังไดเนาะ<ม>เอากาชิบบอชิบบอซอยชุมชิช่มหายเนากับเบิ่งต้นปลายเช็ดก่อนหูที่มาที่ไปก่อนแล้วกะาชิบวากันเนาะกะซ<ม>อยซสมเฮาซอยได้ด้วยพี่น้องเด้อกะไปให<ม>้ว<ม>ีดามาเนาะกะซอยซสมเฮาซอยได้นั่นแหละอานนท์หนึ่งเนาะ Đây, nóng um nóng Đây, phim để mà làm hạng do liệu nóng ái lọc nhảy, em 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 lọc nha em lọc nhảy mẹ lọc nha em lọc Sao lên lọc nha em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  lọc lục em lọc nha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  em ใสลูกใส่นี่ลูกใหญ่แมนเด้อเด้อฝนตกใหญ่ก็ขึ้นไรเลยเือนแถมเต็มเลยหยาตกขึ้นอ้าวได้ถ้าป้ายได้พี่น้องอ่เดี๋ยวเดีกยวอากาศเย็นๆนี่แหละจากในพาน้องอนุนมาเรนงพอตอนจะเช้าแทงเที่ยงกันยากาศจะฮอนพี่น้องแดดแหมายมือละฝนจะตกน่ะก็เลยอากาศเย็นๆจะมีจังพาคพื้นมาเร็ง มาเล่นล้างบ้านมาเนี่เมื่อเลีนนาบ้านแล้วเนาะนี่ก็จะขอลาไปก่อนเดจ้าพี่น้องกับคำแลวก็บจิพาน้องอนนนเมื่อก่อนเมื่อนาว่างๆจิพาเป็นเลินไหม่ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณป้าหักทั้งยูทธเอรลาเดอร์ที่ฝากเงินมาให้ช่วยเหลือผู้ที่เพิ่นขาดเทินเด้วพี่น้องก็ขอบคุณเอฟซีทุกๆคนํำเดจ้าที่คอยติดตามให้กำลังใจก่อนอื่นก็ขอฝากช่องน้องสาวเนี่ยเด้อ ฝากตช่องน้องสาวในเด้อจ้าพี่น้องฝากติดตามช่องน้องสาวในเด้อน้องคอนสวรรค์เคสามเด้วก็ช่องลูกชายน้ำช่องน้องอนนลักษานุนพี่น้องฝากในเด้อน้องอนนลักษานุนเด้อจ้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบนสกูทุกคนเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าสบายดีบ๊ายบาย